คลิกอาร์ตค่ะ
เราก็เพิ่งผ่านพ้นวันแม่กันไปหมาดๆนะคะน้องๆวันแม่ Berlin ทำอะไรให้คุณแม่บ้าง
ก็จะไม่ดื้อค่ะเรียนหนังสือเก่งๆค่ะ
อืมจริงอ่ะ
จริงค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลย
แล้วพี่ปอมล่ะคะทำอะไรคุณแม่บ้างคะ
อืมส่วนมากนะคะวันแม่เนี่ยพี่ปอมก็จะไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษให้คุณแม่แต่ว่าพี่ปอมก็จะบอกรักแล้วก็กอดคุณแม่ทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมแต่ว่า Berlin อาจจะเป็นเด็กดีจริงเปล่านะ
แม่
วันนี้นะคะพี่ปอมแอบไปสัมภาษณ์คุณแม่ Berlin มาด้วย
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวดูสิว่าคุณแม่จะสัมภาษณ์ยัง
โอ้
เปิดเสียง
ไงบ้าง
อ๋อ Berlin ก็เป็นเด็ก entertain ค่ะแล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมเข้ากับคนง่าย คือจะช่วยเหลือกิจกรรมโรงเรียนกิจกรรมของคุณแม่ทุกอย่างคือถ้ามีอะไรที่จะไหว้วานเนี่ยไหว้วาน Berlin นี่ไม่ผิดหวังเลยค่ะ แล้วก็ประทับใจก็คือ เกิดมาเพื่อให้คุณนะคะช่วยเหลือแม่ทุกอย่างแล้วก็ จะพูดได้เลยว่าโชคดีที่มี Berlin เป็นลูกค่ะ
โอ้คุณแม่น่ารักมากๆเลยเออเป็นเด็กดีนะเนี่ย
แล้วพี่ปอมล่ะคะเป็นเด็กดีจริงๆหรือเปล่าคะ ค่ะน้อง Berlin น่ะแอบไปสัมภาษณ์คุณแม่พี่ปอมมาแล้วด้วยค่ะ
จริงอ่ะอยากรู้แล้วว่าแม่จะว่าไงบ้าง
ถ้างั้นเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
พูดถึงปอมใช่ไหมคะ ปอมเป็นเด็ก น่ารัก เป็นเด็กซนตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็ อืมไม่กลัวใคร
พี่ปอมเป็นเด็กซน
เป็นคนชอบแสดงออก บอกให้ร้องเพลงก็ร้อง รำละครเต้นระบำทำทันที แล้วก็ พอโตขึ้นมานี่ปอมก็คอยดูแลแม่ แม่อยากได้อะไรอยากไปไหนเขาก็พาไป เป็นลูกที่น่ารักค่ะ
ค่ะสำหรับคุณแม่ทุกคนนะคะพี่ปอมก็เชื่อว่านะในวันแม่เนี่ยคุณแม่คงไม่ได้อยากได้อะไรของขวัญอะไรมากมายจากเราหรอกเนอะ
ค่ะ
อืมก็คงอยากให้เราเนี่ยนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังไม่ดื้อ
ค่ะ
แล้วดื้อกับคุณแม่ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยโอเคดีมากเลยค่ะวันนี้นะคะในช่วง Click Art ของเรานะคะเราก็จะมาทำของขวัญให้คุณแม่กันนั่นก็คือการ์ดวันแม่ค่ะอืมดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะนะแล้ววันนี้จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนั้นไปถามพี่คลิกกันค่ะ
พี่คิดขา
อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็คือ กระดาษสี กรรไกร สีเมจิก และอุปกรณ์ตกแต่งครับ
ขอบคุณพี่คลิกนะคะที่หาอุปกรณ์ให้กับเราค่ะนี่มีอุปกรณ์ตกแต่งเยอะแยะไปหมดเลยเราก็จะใช้นี่ค่ะสำคัญที่เราจะทำการก็คือกระดาษ เอ สี่ นะคะอันนี้เราจะทำหลายแบบนะเดี๋ยวเอาแบบนึงก่อนแบบแรกเนี่ยให้ Berlin พับนะคะกระดาษ เอ สี่ พับครึ่งมาให้เป็นลักษณะการ์ดที่เปิดได้ อ่ะเราก็จะได้การ์ด ที่จะใช้เป็นแนวตั้งก็ได้นะคะหรือจะเป็นแนวนอนก็ได้อืมแล้วแต่
ค่ะ
Berlin อ่ะต่อมาเราก็จะทำข้างในนะคะหัวใจเด้งได้เออทำไงนะหัวใจเด้งได้ก็ใช้กระดาษสีแดงนะคะมาวาดรูปหัวใจขนาดนี้ หัวใจหัวใจเรา อ่ะแล้ว Berlin ก็ตัดนะคะ หลังจากเราได้หัวใจแบบนี้แล้ว เราก็จะตัดเป็นดวงๆนะคะ อ่ะระหว่างที่ Berlin ตัดกระดาษนะ พี่ปอมจะมาทำของพี่ปอมบ้าง พี่ปอมจะใช้กระดาษสองสีนะคะทำเป็น pop-up เป็นตัวอักษร pop-up นะคะ จะใช้สีเข้มหนึ่งอัน แล้วก็สีอ่อนหนึ่งอันนะคะ พี่ปอมก็จะพับเหมือนกันพับครึ่งนะคะ หลังจากที่เราได้หัวใจแล้วนะคะ เราก็ใช้กระดาษที่เหลือเนี่ยค่ะมาพับด้านริมเข้ามาสักประมาณสองเซนจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ น้องก็ตัดครึ่ง โอเค มาทำด้วยกัน ได้แบบนี้นะคะ น้องๆเราก็มาพับ พับไปพับมา ให้กลางประมาณนี้ อ่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทากาวบริเวณนี้ แล้วก็ติดกับหัวใจของเราด้านหลังหัวใจของเรานะคะ ค่ะ เมื่อได้ตัวหนอนนะคะ เราก็มาติดกับด้านหลังหัวใจนะคะ ก็จะใช้เป็นกาวสองหน้าก็ได้ หรือว่าใช้กาวธรรมดาก็ได้นะคะ อ่ะ กาวสองหน้าก็เร็วดี
ว้าว น่าจะ
ติดตรงนี้ ติดกับด้านหลังหัวใจตรงกลางนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ติดกาวสองหน้าไว้ตรงกลาง แต่ยังไม่ต้องลอกนะคะ เพราะเราจะเอาไว้ติดกับการ์ด แล้วทำตัวหนอนอีกถ้าเกิดไม่พอ ทีนี้ก็จะทำหัวใจเด้งได้นะคะ มาติดที่การ์ด Berlin จะเอาเป็นแนวนอนหรือว่าแนวตั้ง
แน่นอนค่ะ
อืมแนวนอนนะคะ โอเค งั้นก็ทำด้านใน เก็บการ์ดเอาไว้ แล้วเราก็ติดกาวสองหน้าเอาไว้ตรงด้านปลายด้วยนะคะ เราก็แกะ แล้วก็ติดเนี่ยค่ะ ติดตามมุมต่างๆ งั้นให้ Berlin ตกแต่งไปก่อนนะคะ ส่วนของพี่บอม เมื่อกี้พี่บอมทำการ์ดไว้แบบนี้ พับครึ่งไว้นะคะ แล้วก็ใช้อีกกระดาษสีหนึ่งที่เป็นกระดาษสีเข้มเนี่ย จะตัดให้ขนาดเล็กกว่าตัวการ์ดนะคะ สำหรับน้องๆที่ยังเล็กก็ไม่ควรใช้คัตเตอร์นะคะ ให้คุณพ่อ อ่า หรือว่าพี่ทำให้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ พอเรากรีดตัวอักษรมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะน้อง Love Mom แล้วก็จะมาติดลงไปตรงนี้นะคะ ข้างในของพี่บอมก็เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาทำตกแต่งด้านหน้าของการ์ดต่อค่ะอ่านี่คือการ์ดวันแม่ของเราค่ะ ไหนเปิดดูด้านในซิหนึ่งสองสาม โอ้น่ารักมาก มีหัวใจเด้งได้ด้วยนะของ Berlin ของพี่ปอมเป็นนี่เขียนว่า love mom เป็นแบบ pop up นะคะ เราก็ใช้วิธีการง่ายๆแบบนี้ให้ตัวอักษรมันเด้งขึ้นมานะคะ เพิ่มมิติให้กับการ์ดของเรานะคะ นี่ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราทำให้กับคุณแม่ค่ะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่กลุ้มใจใช่ไหม
ค่ะ
อืมวันนี้นะคะในช่วง Click Art ของเราก็หมดเวลาแล้วค่ะ กลับมาพบกับพี่ปอมคลิกและน้อง Berlin ได้ใหม่ในช่วง Click Art
ในรายการคลิกไลค์ค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับพี่ปอมคลิกและน้อง Berlin และในช่วงนี้เราจะไปดูกิจกรรมดีๆ